ชาวราศีพิจิก ใบแรกได้ไพ่ Relaxation เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาอาจเป็นสัญญาณว่าคุณแบกรับอะไรมากเกินไปแล้วค่ะ พระพิฆเนศแนะนำให้คุณหยุดพัก และผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อคืนสมดุลให้กับชีวิต ความเครียดสะสมจะส่งผลต่ออารมณ์และสุขภาพของคุณ ดังนั้นการหยุดพักจึงเป็นส่วนหนึ่งของการเดินหน้า เมื่อคุณผ่อนคลาย ปัญหาก็จะคลี่คลายเองในบางส่วน และจิตใจที่ผ่อนคลายจะทำให้เห็นทางออกชัดเจนกว่าจิตใจที่ตึงเครียดด้วยค่ะ ใบที่ 2 Promise of the Future หมายถึงคำมั่นแห่งอนาคต ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในช่วงนี้ ยังไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมค่ะ อนาคตกำลังเปิดทางให้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจน แต่สิ่งที่คุณอดทนและเสียสละจะให้ผลตอบแทนที่ดีแน่นอน ความหวังที่แท้จริงจะเกิดเมื่อคุณเชื่อมั่นในเส้นทางที่เดิน อย่าปล่อยให้ความเหนื่อยในวันนี้ทำให้คุณลืมความหวังของวันหน้าค่ะ ใบที่ 3 surrender หมายถึงการยอมจำนนและการปล่อยวาง ปล่อยมือจากการควบคุม พระพิฆเนศแนะนำว่าบางสิ่งต้องปล่อยให้จักรวาลจัดการ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเกิดขึ้น การฝืนจัดการเองอาจทำให้คุณเหนื่อยมากกว่าเดิม เมื่อคุณยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ ใจก็จะเบาลงทันที ซึ่งการยอมปล่อยก็คือการเชื่อใจชีวิตนั่นเองค่ะ